สำหรับวันนี้ฮะเหลือแค่ สอง คู่นะฮะ แต่ว่าทุกคู่ที่เหลือนะฮะมีลุ้นที่จะรับเงินรางวัลพิเศษนะฮะจากทางแอนตาซินฮะสำหรับการน็อกด้วยแม่ไม้มวยไทยครับถ้าเกิดน็อกด้วยเตะก้านคอศอกกลับหรือว่าเข่าลอยครับ รับได้เลย หมื่น บาท ถ้าเกิดน็อกด้วยจระเข้ฟาดหางรับ สามหมื่น บาทเต็มจากแอนตาซินแน่นอนจัดไปครับ Ladies and gentlemen, fight number six this evening at sixty kilograms. Let's meet the fighters. The first here is from the blue corner. He is twenty-two years of age, one hundred sixty-five centimeters tall, with a record of thirty-six fights, twenty-nine wins from Myanmar. Please give it up for A Tong. และนักชกจากมุมแดงครับ อายุ ยี่สิบเจ็ด ปีครับ จากนครศรีธรรมราชประเทศไทยครับ สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เซนติเมตรครับ ชกไปแล้ว เจ็ดสิบเอ็ด ไฟต์ชนะ ห้าสิบสาม และเสมอ สอง ครั้ง ถ้าพร้อมแล้ว ขอเสียงปรบมือให้ศักดิ์ชัยน้อย เอ็ม ยูเดน from Thailand. และขอเชิญกรรมการบนเวทีครับ คุณชวัชชัยทองเล่
คู่เอกร่วมวันนี้ครับพิกัดน้ำหนัก หกสิบ กิโลกรัมครับ หนุ่มใต้ใจเต็มครับศักดิ์ชัยน้อยเอ็มยูเดนวันนี้เจอกับเอตองจากเมียนมา
เจ้าของฉายาอ้อมกอดมรณะนะครับ นักสู้จากจังหวัดนครศรีธรรมราชครับวัย ยี่สิบเจ็ด ปี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ลูกศิษย์ของบางหยานบางดำครับคุณประดิษฐ์เอ็มยูเดนมาอยู่ในเวทีครับศักดิ์ชัยน้อยเอ็มยูเดน
นี่ครับเป็นนักชกสายเลือดมุสลิมนะครับสำหรับศักดิ์ชัยน้อยเอ็มยูเดนครับ คู่ต่อสู้ของศักดิ์ชัยน้อยครับวันนี้มาจากเมียนมาครับเอตอง เป็นแชมป์มวยเลทเวทของพม่าด้วยนะครับวัย ยี่สิบสอง ปีสูง หนึ่งร้อยหกสิบห้า เซนติเมตร ก็ฝึกซ้อมอยู่ที่โรงเรียนวิสุทธรังสีนะครับภายใต้การดูแลของท่านผู้อำนวยการหงดีศรีเสนครับ
แม่เตี้ยสั้นกว่าเยอะครับต้องลงทุนแล้วครับต้องระวังครับมวยทรงแบบนี้ เดินชนเดินต่อยเดินอัดครับ คู่หน้าห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวงครับคู่ชิงชนะเลิศแล้วนะครับแฟนๆมวยรอบไทยวัสดุโฟร์แมนทัวร์นาเมนต์นะครับ ระหว่างพันข้าวแจ็คกี้ยิมกับทางด้านของจูดี้ฮัมเบอร์ถูกคู่เลยครับ
แต่ก่อนหน้านี้นะครับอย่าลืมนะครับคู่นี้แตกหลับนับน็อกมีสิทธิ์ทุกวินาทีครับ ถือว่าเป็นมวยพันโหดอีกคนหนึ่งครับสำหรับศักดิ์ชัยน้อยเอ็มยุเด่น นี่ครับลีลาการไหว้ครูของศักดิ์ชัยน้อย นอกได้ในดีครับสำหรับศักดิ์ชัยน้อยคนนี้
อ่ะหน้าที่ของอาจารย์ธวัชชัยทองฤทธิ์ครับบนเวที
รางวัลพิเศษจากบริษัทไทยนครพัฒนาจำกัดยังรอมอบอยู่นะครับ แต่การคอเข่าลอยศอกกลับถ้าทำได้รับไปเลย หนึ่งหมื่น บาทนะครับถ้าจระเข้ฟาดหางก็รับไป สามหมื่น บาทครับ
อ่ะมาเองครับคุณประดิษฐ์เป็นยูเดนครับ บังดำนะครับ ซ้ายมือหน้าจอ ส่วนขวามือยังเป็นหน้าที่ของพันฤทธิ์ครับพันฤทธิ์ลูกเจ้าแม่สายวารีครับ อ่ะไปดูเจ้าของฉายาอ้อมกอดมรณะครับ ประเภทเสียบเข่านี่อร่อยแรงเหลือเกินครับศักดิ์ชัยน้อยเอ็มยูเดน
แข่งสายดีครับแข้งหน้าของทางด้านเอตอง
อ้าว
เอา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 ยังไงครับโอ้โห
เข้าข้อเลยครับโอ้ย ยางแตกแต่หัววันซะแล้วครับรอดไม่รอดครับ
โอ้โหน่ากลัวครับลำบากแล้วครับเอตองครับ
แม่แล้วหุ่นของศักดิ์ชัยน้อยนี่กระดูกทั้งนั้นนะครับ ขาเรียวๆแบบนี้โอ้ย
ไม่ไหวครับ
ไม่น่ารอดครับจบข่าวครับจบข่าวช่องแปดครับโอ้โหเข้าข้อแต่ละดอก อืม นี่ครับ มาก่อนจ้วงก่อนไปก่อนเลยครับ <laughs> เหงื่อยังไม่ทันซึมครับศักดิ์ชัยน้อย ก็อย่างว่าครับเข้าข้อพับนะครับ
โอ้แข้งกันหนักจริงๆครับทางด้านศักดิ์ชัยน้อย
เข้าไปขอโทษพันฤทธิ์แล้วนะครับ สนิทชิดเชื้อกันดีครับ คนพันสตอด้วยกันนะครับพันฤทธิ์กับทางด้านของศักดิ์ชัยน้อย
แหมหน้ายังใสอยู่เลยครับทางด้านของศักดิ์ชัยน้อยครับ
อ่ะเดี๋ยวดูภาพช้าๆชัดๆครับต้องประคองเลยครับ แม่ บานพับด้านนอกนี่อย่าไปล้อเล่นครับยกนี่จะเอานักแข้งบังนะครับ ตอดไปดอกแรกนี่ก็มีอาการสะดุ้งเลยครับทางด้านของเอตอง นี่ครับ โอ้โหดูครับ เตะนี่ขาลอยขายกเลยครับ หลอกให้ยกลงก่อนนะครับนี่ครับพอลงก็สับเลยครับ ตามองบนอีกแล้วครับพอจังหวะลงนี่กล้ามเนื้อไม่ได้เกร็งแล้วครับ ปักเข้าไปอีกเม็ดหนึ่งครับ ดูครับอ้องดูครับ ขาแตะพื้นนี่มาเลยครับ นักมวยเก่าๆนี่เขารู้นะครับออกจังหวะไหนครับ จังหวะยกนี่ยังเกร็งอยู่ครับคุณมารุตพอเอาขาลงนี่เตะเลยครับ
แล้วดูครับทิ้งน้ำหนักลงไปบริเวณขาด้านซ้ายไม่ได้ครับจากนั้นครับไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงมากครับ โอ้โหจะเล่นการคอครับ
ขึ้นคอครับ จะเล่นรางวัลพิเศษจากแอนตาซินครับ ดูครับรอให้ลงก่อนครับพอลงแล้วก็เตะช้อนขึ้นไปเลยครับ ปลายเท้าเตะพื้นนี่เตะช้อนยัดขึ้นไปเลยนะครับ โอ้โหอย่างนี้เขาบอกว่า เอ็นบานพับ ด้านนอกนี่อาจจะอักเสบโอ้ยดูครับจะไปไหวได้ไงครับ นักแข่งเตะยัดเข้าไปบานพับครับอาจารย์ธวัชชัยทองฤทธิ์บอกพอดีกว่าครับ นี่ครับขาแตะพื้น หลอกให้เตะก่อนนะครับพอลงปังเตะเลยครับ แม่เจ้าเล่ห์จริงๆครับนักมวยนี่ต้องใช้สมองครับดูคู่ต่อสู้จังหวะไม่เกรงเตะเลยไปพบแมทธิวดินครับ
And ladies and gentlemen, we have our winner here by way of T K O in round number one from the red corner, Thailand, Sakchainoi M. Yudin. สุดยอดครับ โอ้โห มาโหดมาโหดฮะ ยกแรกเท่านั้นครับสำหรับศักดิ์ชัยน้อยฮะ มาเต็มฮะ ขอบคุณมากเลย
มวยไทย Super Champ